ใช้ชีวิตหรูเหมือนนอนโรงแรม ห้า ดาว แต่ดาวน์คอนโดแค่ ศูนย์ บาทเท่านั้น ห้องสวยหรูทุกมุมออกแบบอย่างพิถีพิถันเหมือนนอนโรงแรม ห้า ดาว แต่คุณเป็นเจ้าของได้เลยที่นี่กับ เอ สเปซ อโศก-รัชดา ห้องน้ำแยกโซนเปียกโซนแห้ง นอกจากนี้ยังมีเครื่องทำน้ำอุ่นและพื้นกันลื่นให้อีกด้วย ห้องขนาด สามสิบห้า ตารางเมตร แบ่งออกเป็นโซนห้องนอน ห้องนั่งเล่น และห้องน้ำ และ หนึ่ง โซนครัว ห้องนี้นะคะ เราใช้เฟอร์นิเจอร์แบรนด์ชั้นนำจาก เอส บี Furniture และ Concept เริ่มต้นชีวิตหรูๆแบบนี้ ดาวเพียง ศูนย์ บาทเท่านั้น ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดแล้ว ศูนย์ บาทเท่านั้น ปรึกษาเราได้เลยนะคะ เพจ Condostory ยินดีให้คำปรึกษาด้านสินเชื่อ เติมเต็มชีวิตหรูหราด้วยส่วนกลางจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสและสระว่ายน้ำ นอกจากนี้ใครอยากจะไปเดินช้อปปิ้งเก๋ๆหาที่เที่ยวที่กินที่ช็อปก็อยู่ใกล้ MRT พระรามเก้า มากๆ